สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนๆทุกท่านวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตอนนี้ เช้าอยู่เลยนะครับแปดโมงห้านาทีนะครับ ผมจะนำเสนออีกสูตรหนึ่งนะครับสูตร วิ่งล่างสองตัวมาตัวนะครับจะ เริ่มเลยนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับ เดือนตุลาคมหนึ่งตุลาคมหกเจ็ดเลยที่ออกเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ เจ็ดหนึ่งแปด หกหกห้านะครับ ล่างออกห้าเก้า โดยเอานะครับ หลักสิบของเลขล่างนะครับสองตัวนะครับนะครับ บวกกันสามครั้ง แล้วก็บวกท้ายรางวัลที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ห้าบวกกันสามครั้งได้สิบห้านะครับ ห้าบวกห้าได้สิบก็คือได้ศูนย์นะครับ ศูนย์นับแต้มหนึ่งก็ศูนย์กับหนึ่งนะครับ เรามาออกนะครับศูนย์ศูนย์นะครับเลขล่างนะครับเลขล่าง นะครับได้ศูนย์กับหนึ่งออก ศูนย์ศูนย์มาสองตัวเลยครับมาเบิ้ลนะครับ ตอนนี้สิบหก ตุลาคมหกเจ็ดนะครับสี่แปดสองเก้าหกสองนะครับรางวัลที่หนึ่ง เลขล่างสองตัวศูนย์ศูนย์นะครับ เอาหลักสิบของเลขล่างนะครับสองตัว ศูนย์ศูนย์ศูนย์มากันกี่ครั้งก็ได้ศูนย์นะครับ บวกท้ายวันที่หนึ่งเลขสองหนึ่งครั้งนะครับก็ได้สองครับ ก็คือได้สองเอาสองมาได้สองกับสามนะครับ เมื่อต่อมาออกครับสามสองครับ มาสองตัวเลยครับ มาดูหนึ่งพฤศจิกาหกเจ็ดนะครับห้าสามหกศูนย์สี่สี่ เลขล่างออกสามสองนะครับ เอาหลักสิบของเลขล่างนะครับของเลขล่างเลขท้ายสองตัวนะครับบวกกันสามครั้ง สามบวกกันสามครั้งสามสามเป็นเก้านะครับได้เก้า บวกท้ายวันที่หนึ่งคือสี่นะครับก็ออก ศูนย์สี่สี่นะครับบวกสี่ สามเก้าเก้าบวกสี่เป็นสิบสามนะครับสิบสามก็เอาสามมาครับสามมา นับไปแต้มหนึ่งคือสี่ ได้สามกับสี่ครับ งวดต่อมาออกนะครับสามแปดครับ นะครับ มาหลักสิบ นะครับ มาหลักสิบนะสามงวดนะครับ อีกสองงวดนั้นมาทั้งหลักหน่วยหลักสิบนะครับ ไปสิบหกพฤศจิกา หกเจ็ดนะออก หนึ่งแปดเจ็ดสองสองหนึ่งครับหนึ่งแปดเจ็ดสองสองหนึ่ง ล่างออกสามแปดนะครับสามแปด เอาหลักสิบของเลขล่างครับบวกกันสามครั้งนะครับ แล้วก็ ท้ายรางวัลที่หนึ่งหนึ่งครั้ง สามบวกกันสามครั้งได้เก้า บวกท้ายรางวัลที่หนึ่ง คือเลขหนึ่งเก้าบวกหนึ่งได้สิบนะครับ เอาศูนย์มาครับเอาศูนย์มา แล้วก็หนึ่งนะครับ เลขที่ออก หกหนึ่งครับ นะครับ หนึ่งเข้านี่มาหลักหน่วยครับ มาดูงวดแล้วนะหนึ่งธันวา หกเจ็ดนะครับที่ออกหกหกเก้าแปดสี่สามเลขล่างออกหกหนึ่งนะครับ เลขล่างออกหกหนึ่งครับ นะครับ หลักสิบนะครับของวันที่หนึ่ง บวกกันสามครั้งหกสามสิบแปด สิบแปดบวกอีกสามสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดก็ได้หนึ่งเอาหนึ่งมาครับ หนึ่งกับสอง ครับ หนึ่งกับสองนะครับ นะครับงวดต่อมาออก งวดที่ผ่านมันงวดก่อนนู่นนะอ่ะนะครับ ครับสองหนึ่งงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ มาสองตัวเลยครับ ครับ ผมเอาผสมกับอีกสูตรหนึ่งไม่คิดไม่ถึงว่าสูตรนี้จะเข้ามาสองตัวเลยครับ ผมคิดว่าน่าจะมาตัวเดียว ได้มาทั้งสองทั้งหนึ่งเลยนะครับซึ่งผม คิดว่า จะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหกหกหนึ่งอะไรเพราะว่าน้องจีจี้ก็ได้มานะครับ หนึ่งเก้านะครับ หกหนึ่งออกไปแล้วเพราะสูตรก่อนนะครับก็ได้ทั้ง หกหนึ่งหกสองผมคิดว่าอ้าว น่าจะเป็น เก้าหนึ่งเพราะหกหนึ่งมาแล้วได้มาสองหนึ่งกับเข้าสูตรนี้เต็มๆเลยครับ ที่มาดู สิบหกธันวาหกเจ็ดครับ ศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกสามงวดที่ผ่านมานะครับล่างออกสองหนึ่งนะครับ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งรางวัลเลขท้ายสองตัวครับกับท้ายรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบของเลขท้ายสองตัวนะครับบวกกันสามครั้ง สองสามเป็นหก หกบวก อีกสามหรือเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งนะครับ เจ็ดแปดเก้าเป็นเก้าครับ ได้เก้ากับศูนย์นะครับ นะครับ เก้ากับศูนย์นะครับ จะออกอะไรครับ รอสองมกราหกแปดนะครับปีหน้านะครับ เพราะว่าวันที่หนึ่งมกราเป็นวันหยุดนะครับหนึ่งมกราเป็นวันหยุด นั่นก็หวยจะออกวันที่สองมกราหกแปดก็คือปีหน้านะครับ นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดก็เหลืออีกประมาณสัก สิบเอ็ด สิบสองวันนะครับ รอลุ้นกันนะครับ เก้ากับศูนย์ครับเลขล่างนะครับเลขล่างเนี่ยนะครับ เขาตลอดเลยนะครับได้หนึ่งได้ศูนย์กับหนึ่งมาศูนย์ศูนย์ ได้สองกับสามมาสามสอง ได้สามกับสี่มาสามแปด ได้ศูนย์กับหนึ่งมาหกหนึ่ง ได้หนึ่งกับสองมาออกสองหนึ่งนะงวดที่แล้วนะออกสองหนึ่งนะครับ วันนี้ได้เก้ากับศูนย์ จะมาตัวไหนหรือจะมาสองตัวนะครับหรือจะ มาตัวใดตัวหนึ่งหรือจะไม่มาเลยรอลุ้นกันนะครับเข้ามาหลายงวดแล้วครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าเข้ามาห้างวดแล้วครับนี่งวดที่หก จะมาไหมนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ช่วงปีใหม่นี้นะครับ ก็เสี่ยงโชคกันพอประมาณนะครับหาซื้อลอตเตอรี่ สักสี่สามสี่ใบนะครับ เสี่ยงโชคปีใหม่ ครับถ้าชอบกดไลค์กดตามด้วยครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ท่านเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ดูคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ